是我被你照亮的眼眸。
จัดแถวชิด ตามระเบียบ พัก แถวตรง รายงานหัวหน้าจิ้นทุกคนอยู่ครบรอฟังคำสั่ง
กลับที่
ครับ
ดึกๆดื่นๆมาสั่งอะไรเนี่ยทำเรื่องไม่เป็นเรื่องทรมานคนเล่น
ทำไมถึงมาช้า
ผมเข้าห้องน้ำเลยช้าครับ
ในฐานะนักดับเพลิง ต้องคำนึงถึงเวลาเป็นสำคัญ เป็นนักดับเพลิงจึงต้องแข่งกับมัจจุราช ช้าไม่ได้แม้เสี้ยวนาที ถ้าอยู่จุดไฟไหม้แล้วนายมาช้าหนึ่งชีวิตอาจสูญเสียไป
เล่นใหญ่ไปได้
ทำผิดแล้วยังจะเถียงอีกอยากโดนใช่ไหมฮะ
กลับแถว ทุกคนแถวตรง ห้ามขยับ จางหยางออกมา ลงโทษวิดพื้น100 ครั้งทุกคนรอเขาทำเสร็จจึงแยกย้ายได้ กำลังหัน ทุกคนห้ามหันหลังไป จนกว่าจะครบแล้วแยกย้ายได้ ทำไมใส่เสื้อแบบนี้
เรียกรวมไม่ใช่เหรอ
ใส่ซะ
เป็นห่วงฉันขนาดนี้เลย
เป็นหัวหน้า ก็ต้องเป็นห่วงสุขภาพทุกคนในทีมเพื่อให้พวกเขาแข็งแรงดี คิดมากไปแล้ว
ฉันรู้สึกยังไงก็พูดออกไปแบบนั้น คุณต่างหากล่ะ เอาแต่ปิดบัง
ปิดบังอะไร
หึงก็หึงสิ ทำไมไม่ยอมรับล่ะ
พรุ่งนี้มีการฝึกที่สำคัญคุณกลับไปเถอะ
เดี๋ยว เอาเสื้อคืนไป
เดี๋ยวสิ
ฝันดีค่ะ หัวหน้าจิ้น